สปอร์ตซีดานสุดหรูที่คุณก็เป็นเจ้าของได้ รถ BMW 730 LD M Sport คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ วันนี้อายมากับรถ BMW Series 7 เช่นเคยนะคะ คลิปที่แล้วเราเพิ่งรีวิวกันไปสำหรับรถ BMW Series 7 Plug-in Hybrid รุ่น 745 LE X-Drive M Sport ค่ะ วันนี้มากับรถ Series 7 เครื่องยนต์ดีเซลกันบ้างนะคะ นี่คือรถ BMW รุ่น 730 LD M Sport ค่ะ คันนี้เป็นรถโฉม LCI G12 นะคะ หล่อสปอร์ตเลย ถูกใจแน่นอนสำหรับท่านที่ชอบขับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 ค่ะ วิ่งมาประมาณ 60,000 กว่าโลนะคะ BSI เนี่ยคุ้มครอง 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 โลนะคะ ซึ่งคันนี้ BSI ของเขานะคะก็สตาร์ทปี 2021 ค่ะ และ warranty นะคะไม่จำกัดระยะทางค่ะ สิ้นสุดอีกที่ปี 2026 เลยนะคะ คุ้มครองกันไปยาวๆเลยสำหรับราคาของรถ BMW Series 7 คันนี้นะคะ ตอนเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านกว่าบาทเลยค่ะ คันนี้ราคาพิเศษเลยคุณเป็นเจ้าของได้แน่นอน เพราะว่าราคาไม่ถึง 4 ล้านบาทค่ะ ราคาเพียง 3,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ และหากคุณผู้ชมสนใจนะคะ ต้องรีบติดต่อทักไลน์มาเลยนะคะ ทาง Europa Motor มีส่วนลดให้ถึง 100,000 บาทเลยล่ะค่ะ คันนี้นะคะ เหลือพิเศษเลยค่ะ ราคาเพียง 3,790,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีแบบนี้ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าซีรีส์ 7 คันนี้มีออปชั่นมีอะไรพิเศษบ้างมารับชมรีวิวกันเลยค่ะ BMW 730 LD M Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีภายนอกดำ Black Sapphire ค่ะ หล่อสปอร์ตเลยนะคะ และคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบแถวเรียงขนาด 3,000 ซีซี 3.0 ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 265 แรงม้าเลยนะคะ และจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Steptronic 8 จังหวะค่ะซีรีส์ 7 คันนี้นะคะจะมากับระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ และได้ระบบช่วงล่างเป็นแบบถุงลมค่ะ และมีระบบควบคุมช่วงล่างมาให้ด้วยนะคะ สำหรับดีไซน์ภายนอกนะคะ จะโดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย มีกระจังหน้าแบบ Active Airstream ขนาดใหญ่เลยนะคะ และมาพร้อมกับระบบไฟหน้า Adaptive LED ค่ะ สามารถปรับตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัยนะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และระบบการทำงานไฟสูงอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของชุดแต่งคันนี้จะได้เป็นชุดแต่ง M Aerodynamics Package ค่ะ และมีเซ็นเซอร์มาให้บริเวณด้านหน้าด้วยนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้ออัลลอย M ขนาด 19 นิ้วลาย double spoke แบบสลับสีค่ะ มาพร้อมกับยาง run flat ปี 2022 ค่ะ ขอบหน้าต่างคันนี้นะคะ จะได้เป็นแบบ M Individual High Gloss Shadow Line ค่ะ กระจกมองข้างไฟฟ้า และประตูเป็นแบบ soft close ทั้ง 4 บานเลยค่ะ ระบบประตูรองรับระบบ Comfort Access ส่วนท้ายของ 730 LD นะคะ ดีไซน์แบบหรูหราเลย ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์ 3 มิติ L shape ค่ะ มีลวดลายนะคะ อลูมิเนียม สวยงามเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องมีเซ็นเซอร์มาให้ด้านล่างปลายท่อคู่ค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดท้ายได้เลยสะดวกมาก ๆ รองรับระบบ Contactless Tailgate ค่ะ ช่องใส่ของนะคะจะมีความกว้างและลึก แล้วก็มีความลึกลงไปด้านล่างด้วยนะคะ สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้สบายเลยนะคะคันนี้ห้องเก็บสัมภาระก็จะมีขนาดกว้างกว่ารถที่เป็น Plug-in Hybrid นะคะ พื้นที่ก็จะมากกว่าค่ะ จุดเด่นของรถ BMW Series 7 ค่ะ คือห้องผู้โดยสารด้านหลังที่มีความกว้าง หรูและนั่งสบายนะคะ เหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินชั้น First Class เลยล่ะค่ะ ภายในนะคะมีอุปกรณ์ต่างๆ อำนวยความสะดวกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะคะที่มีมาให้ถึง 2 จอด้วยกันค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่นั่งด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งของผู้บริหารนะคะ สามารถที่จะควบคุมนะคะ ระบบต่างๆในรถได้ ไม่ว่าจะเป็นฟังวิทยุนะคะ เปิด Navigation นะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ภายในตัวรถได้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คันนี้เขาสามารถรองรับฟังก์ชัน Entertainment ได้ด้วยระบบเครื่องเสียงรอบทิศทาง Harman Kardon นะคะ ฟังเพลงดูภาพยนตร์นะคะ เสียงเร้าใจกระหึ่มแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ บริเวณตรงกลางค่ะ จะมีแท็บเล็ตมาให้นะคะ ซึ่งแท็บเล็ตนี้นะคะสามารถควบคุมการใช้งานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่านะคะ ปรับม่านบังแดดซ้ายขวานะคะ ปิดเปิดได้นะคะ หลังคากระจกด้านบนนะคะ ขนาดใหญ่เลย มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็สามารถตั้งปิดได้นะคะ หากต้องเดินทางแล้วต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้เขาก็จะมีการอำนวยความสะดวกในเรื่องของที่นั่งค่ะ โดยเฉพาะฝั่งด้านซ้ายนี้นะคะ ผู้บริหารนั่งได้อย่างสะดวกสบายเลย สามารถที่จะปรับตั้งค่านะคะ เปลี่ยนเป็นนอนก็ได้นี่ บริเวณเบาะที่นั่งด้านหน้านะคะ จะมีการพับไปด้านหน้า แล้วก็มีที่วางขายื่นออกมานะคะ สามารถวางขาได้สะดวกสบายเลยล่ะค่ะ ซึ่งเบาะก็นั่งสบายมากๆเลย เป็นเบาะหนังแท้แนปป้า สีน้ำตาลคอนยากหรูหรานะคะ และนอกจากนี้นะคะยังสบายยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าเบาะที่นั่งนะคะมาพร้อมกับระบบนวดค่ะ ที่สามารถตั้งค่าได้นะคะ ว่าจะต้องการให้นวดบริเวณไหนบ้างนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คันนี้เขายังมีระบบปรับอากาศที่นั่งด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าอุ่นร้อนเป่าลมเย็นที่บริเวณเบาะได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือความหรูหราความสบายนะคะ ที่ท่านผู้บริหารจะได้รับในรถ BMW Series 7 คันนี้ค่ะ มาดูห้องผู้โดยสารด้านหน้าของ BMW Series 7 กันบ้างนะคะ ภายในค่ะหรูหราสปอร์ตนะคะ การตกแต่งแผงคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นลายไม้นะคะ มีไฟ Ambient Light แล้วก็ตัดขอบโครเมียมค่ะ คันนี้นะคะมีออปชันอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายเลยนะคะ นอกจากนี้เบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังแท้แนปป้าที่มีความนุ่มมากๆเลย ซึ่งเป็นเบาะสีน้ำตาลคอนยากแบบนี้ก็ทำให้ห้องโดยสารหรูหรา แล้วก็มีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับเบาะที่นั่งนะคะทั้ง 4 ที่นะคะ ก็จะเป็นปรับระดับไฟฟ้า แล้วก็มาพร้อมกับ Memory 2 ตำแหน่งด้วยค่ะ สำหรับการอำนวยความสะดวกของฝั่งด้านผู้ขับขี่นะคะ คันนี้เรามาดูกันที่พวงมาลัยก่อน พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ M Sport นะคะ คันนี้มี Paddle Shift มาให้ค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ Cruise Control ค่ะ ฝั่งขวาระบบ Entertainment ค่ะ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะคะ บริเวณหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็จะแสดงคลื่นวิทยุให้ด้วยนะคะ สะดวกมากเลยเป็นจอ ID8 นะคะ เปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ค่ะสำหรับจอ iDrive เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่เลยนะคะ สามารถทัชสกรีนได้ค่ะ มีทั้งในส่วนของระบบ Entertainment นะคะ ฟังวิทยุได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี Navigation นะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ และคันนี้นะคะก็สามารถรองรับคำสั่งงานด้วยมือและคำสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะ
Damn sure
ฟังเพลงก็เพราะด้วยชุดเครื่องเสียงลำโพงรอบทิศทาง Harman Kardon ค่ะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกนะคะ คันนี้เขาก็มี Driving Assistant มาให้นะคะ มีระบบการแจ้งเตือน การชนด้านหน้า การเตือนเมื่อรถออกจากเลน แล้วก็ระบบเตือนเปลี่ยนเลนค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ช่องใส่ของด้านหน้านะคะ มีช่องสำหรับวางโทรศัพท์มือถือรองรับ Wireless Charge มีช่องเสียบ USB ให้ 1 ช่อง และช่องใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่องค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 4 โหมดด้วยกันค่ะ โหมดแรกค่ะ Adaptive ค่ะ โหมด Eco Pro Comfort และโหมด Sport ค่ะ แล้วก็มีโหมด Parking Assistant ที่มาพร้อมกับระบบช่วยขับถอยหลังด้วยนะคะ ด้านบนจะมีระบบ SOS นะคะ ปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินมาให้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับหลังคากระจก Panorama Glass Roof ถึง 2 ช่องด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือความหรูความสะดวกสบายนะคะ ที่คุณจะได้รับจากรถ BMW Series 7 730 LD M Sport คันนี้ค่ะ สำหรับรถ BMW Series 7 730 LD M Sport คันนี้ราคาพิเศษเลยเพียง 3,790,000 บาทเท่านั้น ถ้าชอบรีบติดต่อทักไลน์มาได้เลยนะคะ หรือมาชมรถจริงมาลองนั่งกันได้เลยค่ะ ที่นี่ยูโรป้ามอเตอร์สาขาตลิ่งชันค่ะ และฝากติดตามช่องทางต่างๆนะคะ Facebook Page YouTube และ TikTok ด้วยนะคะ วันนี้อาอายต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ